ก็อย่างที่บอกไปครับว่าว่าตัวไก่ป่าครับเหมือนเหมือนเหมือนเขาไปพังกำแพงกำแพงหนึ่งของเราซึ่งเราเราไม่เคยคิดที่จะเข้าไปแตะกำแพงนั้นเลยแบบทางด้านการแสดงอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็ดีใจครับดีใจที่ที่ที่เขาทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้และทำให้เราเลิกเลิกกลัวที่ที่เราจะก้าวไปตรงนั้น
อืม
มันเป็นเรื่องของครอบครัวครับใช่
ครับ
ครับซึ่งเรา sensitive มากแบบเวลาเวลาเราเล่นดราม่าอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่แตะเรื่องครอบครัวเด็ดขาด process ในในหัวเราเราจะไม่ไม่ไม่ลากตัวเองลงไปในเรื่องตรงนั้นครับ
ครับ อืม
ใช่แต่แต่เขาเป็นคนที่ทำให้เราสามารถข้ามผ่านความกลัวลึกๆนั้นของของเขาตังเองได้ครับก็ต้องขอบคุณตัวละครไก่ป่าแล้วก็ขอบคุณพี่ออฟขอบคุณนักแสดงทุกคนครับที่ที่ที่ช่วยกันแบบทำทำให้งานชิ้นนี้มันออกมาสมบูรณ์แบบจริงๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับตบมือให้กับข้าวตังด้วยนะครับผม อ่าน้องเฟิร์สครับ
ครับก็จริงๆมีหลายอย่างเลยครับที่อยากขอบคุณตัวละครอลันแต่ว่าคิดว่าถ้าพูดออกมาวันนี้มันก็คงจะไม่หมดจริง ๆ ครับ
ครับผม
จริงๆ อยากทิ้งเป็นข้อความไว้ฝากตัวละครอลันครับว่าเก่งมากแล้วที่กล้าที่จะเดินออกมาเผชิญกับความจริง สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้สวยหรูหรือ มันอาจจะต้องเจอความลำบากอะไรบางอย่างเพิ่มเติมขึ้น แต่ว่าทุกๆการตัดสินใจที่คุณได้ทำออกมา มันผมมองว่ามันมันมันดีที่สุดแล้วครับ
อืม ขอเสียงตบมือนะครับ ให้กับน้องเฟิร์สครับ